สวัสดีครับ เอ่อผมชื่อสมพงศ์นะครับ ก็มีปัญหาเรื่องการได้ยินมา ก่อนหน้านี้นะฮะก็ระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งตอนนั้นผมยังไม่ทราบนะว่าผมมีการสูญเสียการได้ยินเนาะ จากที่ได้ใช้เครื่องช่วยฟังแล้วก็ เออ ใช่ มันได้ยินดีกว่าเดิมเยอะแล้วคุยกันลูกค้ามานี่ ในร้านเนี่ยสบายมากเลย เครื่องช่วยฟังช่วยเราได้เยอะ ทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยดีกว่าเดิมเยอะ คุยกับเพื่อนคุยกับอะไรอย่างเงี้ยโอเคเลย การบริการของร้านตั้งแต่ที่ใช้มานี้ก็โอเคเลยเนาะ เพราะว่าปรับจูนให้เนี่ยได้ตลอด ปรับจูนได้ตลอด คือถ้าถ้าถ้าเกิดเครื่องมีปัญหานี้ก็เข้าไปจูนได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ปัจจุบันนี้ เอ่อก็ชุดที่สามละสิบ ประมาณสิบ สิบกว่าปี ในหูฟังสามชุดของผมเนี่ย ก็จะเป็นยี่ห้อเดียวเลยนะ เป็นของ WIDEX นะครับ ซึ่งก็ได้จากศูนย์บริการ Dear Hearing หาดใหญ่นี่ครับ ทั้งหมดเลย เพราะว่าอย่างที่บอกครับก็คือการบริการอะไรก็โอเค แล้วผมก็อยู่หาดใหญ่ด้วย แต่ว่าจริงๆแล้ว WIDEX เขามีศูนย์หลายที่เนาะ เราซึ่งเราสามารถเข้าได้ทุกที่เลยนะ ถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วที่นั้นเขามีศูนย์เนี่ย ก็สามารถเข้าไปใช้บริการเขาได้เลย เนาะ ก็โอเคครับสำหรับยี่ห้อนี้ผมก็ happy นะ ในด้านด้านส่วนตัวผมนะ ยี่ห้ออื่นนี่ก็ไม่ได้ไม่ไม่เคยลองนะ แต่ว่า WIDEX นี่ก็โอเค ครับ